นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค กล่าวว่าช่วงหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ประชาชนจำนวนมากจะเดินทางกลับภูมิลำเนาเพื่อพบปะญาติพี่น้อง ซึ่งศบคผ่อนคลายให้เดินทางข้ามจังหวัด และสามารถจัดกิจกรรมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์ได้ในบางกิจกรรม ได้แก่พิธีสรงน้ำพระ รดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่ แต่เนื่องจากในช่วงนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ยังคงมีผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตอย่างต่อเนื่อง กรมควบคุมโรคจึงขอความร่วมมือประชาชนทุกคน ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัด โดยการสวมหน้ากาก 100% ล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่าง และหลีกเลี่ยงไปในที่ที่มีคนอยู่รวมกันเป็นจำนวนมาก รวมถึงสถานที่เสี่ยงต่างๆ อีกด้วยค่ะ สำหรับแนวทางการจัดกิจกรรมในช่วงเทศกาลสงกรานต์ โดยการจัดพิธีรดน้ำดำหัว ขอให้จัดตามมาตรการป้องกันโรค จำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมตามขนาดของสถานที่ 1 คนต่อ 1 ตารางเมตร หลีกเลี่ยงการจัดในที่คับแคบ หรือในพื้นที่ห้องปรับอากาศ รดน้ำโดยเรียงแถวเว้นระยะห่างอย่างน้อย 1 เมตร สวมหน้ากากอนามัยทุกคน อีกทั้งหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มร่วมกันเป็นเวลานานค่ะ ในส่วนของการจัดงานสงกรานต์ขอให้จัดตามมาตรการป้องกันโรคเช่นกัน การจัดกิจกรรม ยกเว้นการสาดน้ำ ให้มีการเว้นระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัย จำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมตามขนาดของสถานที่ 1 คนต่อ 1 ตารางเมตร จำกัดเวลาตามสมควร ให้จัดในพื้นที่โล่งแจ้ง อากาศระบายได้ดี งดการจัดกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มคนจำนวนมาก งดสาดน้ำ งดประแป้ง งดปาร์ตี้โฟม หลีกเลี่ยงการจัดเลี้ยงและสังสรรค์ โดยเฉพาะในกลุ่มที่มาจากหลากหลายพื้นที่ สำหรับกิจกรรมอื่นๆ นอกจากนี้ ให้อยู่ในดุลยพินิจของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด หรือคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานคร ทั้งนี้ช่วงเทศกาลสงกรานต์ขอให้จัดกิจกรรมโดยเน้น ริน รด พรม ใส่หน้ากากไม่สาดน้ำ เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของไทยค่ะ